หลังจากเรื่องราวของ Bendy and the Dark Revival เกมภาคต่อที่ทุกคนเฝ้ารอคอยกันมาอย่างยาวนาน ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆ และก็สามารถมาทวงคืนบัลลังก์ของมาสคอต horror ได้อย่างเต็มภาคภูมิ แต่ว่าในปีนี้เขาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง และในรอบนี้เขาจะมาสานต่อเรื่องราวของเฮนรี่กับเกมใหม่ของซีรีส์นี้ที่มีชื่อว่า Bendy The Cage และในวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลเบื้องต้นของเกมนี้กัน ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
Now there's a story.
แต่ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของเกมเบื้องต้นเนี่ย เรามาดูข่าวดีอีกหนึ่งข่าวดีกว่าครับ เพราะว่า Bendy นั้น นอกจากว่าจะมีเกมใหม่แล้ว ในตอนนี้เนี่ยเขาได้ร่วมมือกันกับ Radar Pictures ในการนำตัวละครมาสคอต horror ชื่อดังอย่าง Bendy เข้าไปสู่โรงภาพยนตร์ ใช่แล้วครับ ในตอนนี้ Bendy กำลังจะกลายเป็นหนังจริงๆ ให้เราได้ดูกันครับ สาเหตุก็มาจากการประสบความสำเร็จอย่างมากๆครับของหนัง FNAF ที่ได้กวาดรายได้ไปถึงเกือบ 300 ล้านดอลลาร์และไปอยู่อันดับที่ 12 ครับ ของหนังจากเกมที่สร้างรายได้มากที่สุดในโลก และก็รวมไปถึงเกม Poppy Playtime ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Bendy มา เขาก็ทำหนังเหมือนกัน ในรอบนี้ Bendy ก็เลยขอเอาบ้างครับ แต่ผมคิดว่าสำหรับหนัง Bendy นั้น เขาน่าจะได้เปรียบมากกว่าครับ เนื่องจากว่าเขาได้ไปร่วมมือกันกับ production ที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าสตูดิโอทำหนังอย่าง Radar Pictures นั้น เขาได้ฝากผลงานที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีในช่วงนี้เนาะก็คือจูแมนจี้ทั้งสองภาค แต่ถ้าเป็นเด็กสมัยก่อนอย่างผมเนี่ย หนังที่เขาสร้างก็จะเป็นหนัง The Last Samurai ครับ ที่อาจจะแปลกๆหน่อยแต่ว่าหนังก็สนุกดีครับโดยสำหรับหนัง Bendy เนี่ยข่าวทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ คือน่าจะอยู่ในช่วงการพูดคุยกันอยู่ ยังไม่ได้มีการจ้างมือเขียนบทหรือว่าผู้กำกับเลยสักนิดเดียวนะ อันนี้ต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ ผมคิดว่าเราน่าจะได้ดูสักประมาณ 2026 2027 ประมาณนั้นเลยนะ อันนี้ก็ว่ากันไปยาวๆครับ แต่ว่าในตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวเกมภาคต่อไปกันดีกว่า จะบอกว่าเป็นภาคต่อไปก็ไม่ได้สิ เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยเฮนรี่ได้ทำการพูดอย่างชัดเจนเลยว่า เรื่องราวนี้มันจะเป็นเรื่องราวของพวกเราในการออกจาก The Pit ครับ โดยในตัวอย่างเนี่ยเขาทำการพูดว่า พวกเราต่างรู้กันดีว่าจุดจบของเรื่องนี้มันคืออะไร เราได้รู้ว่าออดรีนั้นสามารถจัดการกับ Ink Demon ได้ยังไง และสามารถช่วยเหลือโลกใบนี้ได้อย่างไรบ้าง แต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าพวกเราออกจาก The Pit ได้อย่างไร และนั่นคือเรื่องราวของภาคนี้ครับ และยิ่งเราไปดูหน้าร้านค้าของ Bendy เนี่ยก็มีการอธิบายเพิ่มเติมอีกว่าในเกมภาคนี้มันจะได้set up เรื่องราวระหว่างตัวเกม Bendy and the Dark Revival หรือก็คือภาค 2 ของซีรีส์นี้ครับ ดังนั้นผมคิดว่าตัวเกมภาคนี้มันน่าจะเป็นประมาณภาค 2.5 ซะมากกว่า คือมันจะเป็นภาคที่เราอยู่ในมุมมองของเฮนรี่ในระหว่างที่เขานั้นกำลังอยู่ใน The Pit ครับ และเขากำลังจะออกจากพื้นที่นั้น เขาออกมาได้อย่างไร และเขาไปช่วยออดรีในช่วงสุดท้ายของเกมได้อย่างไร นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่เรากำลังจะได้เล่นกันใน Bendy The Cage นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง The Pit กันสักเล็กน้อยครับ โดย The Pit นั้นมันจะเป็นเหมือนห้องขังครับ ที่เอาไว้ขังบุคคล หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ถูกเรียกว่า Circle Breaker หรือว่าผู้ทำลายวัฏจักรนั่นเอง และอย่างที่เรารู้กันดีครับ ในตัวเกมภาคแรกหรือว่า Bendy and the Ink Machine นั้น เฮนรี่เขาคือ Circle Breaker ครับ เป็นคนทำลายวัฏจักร และทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมาวนลูปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตัวเกมภาค 2 ตัวร้ายหลักของเราที่ชื่อว่าวิลสันเนี่ยไม่ได้ต้องการแบบนั้นครับ เขาเลยจับทุกอย่างและก็ทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับการ Circle Breaker เข้ามาขังใน The Pit นั่นเอง ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงแซมมี่ลอเรนและก็รวมไปถึง Projectionist ด้วย ซึ่งในตอนก่อนจบของเรื่องราวนี้ เราก็ได้รู้แล้วครับว่าในตอนสุดท้ายนั้นเฮนรี่แซมมี่ลอเรนและก็รวมไปถึง Projectionist ครับ หายตัวไปอย่างลึกลับใน The Pit และนั่นแหละก็คือเรื่องราวในตอนนั้นแหละครับ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่เขาจะมาช่วยเราในตอนจบนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้กันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ โดยเกมนี้ครับ Bendy The Cage นั้น เป็นเรื่องราวสุดน่ากลัวของเฮนรี่สไตน์และการหลบหนีของเขาจากคุก Keeper ที่มีชื่อว่า The Pit โดย Keeper นั้นมันก็คือสัตว์ประหลาดที่เราเห็นใน The Pit นั่นแหละครับ มันจะมีแสงอยู่บนหัวนะครับประมาณนั้น โดยพื้นที่ที่ชื่อว่า The Pit นั้น มันเป็นพื้นที่ที่มีดวงวิญญาณอันดำมืด ถูกละทิ้งไว้ในขุมนรกแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยเลือดและเศษเหล็กครับ การที่จะเอาชีวิตรอดไปได้นั้น คุณต้องต่อสู้กับความบ้าคลั่งเหล่านี้ ก่อนที่มันจะกลืนกินคุณไปทั้งหมด พอผมได้มาอ่าน description หรือว่าคำอธิบายของเกมนี้ มันทำให้ผมคิดถึงเกมเกมหนึ่งเลยครับ ที่มีชื่อว่า Amnesia The Dark Descent โดยในเกมนั้นมันจะมีระบบหนึ่งที่ชื่อว่าระบบ Insanity ครับ หรือว่าระบบจิตใจนั่นเอง โดยระบบ Insanity เนี้ยเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นคือถ้าตัวเอกของเรานั้นไปอยู่ในความมืด เจอเหตุการณ์ชวนขนหัวลุก หรือว่าเจอสัตว์ประหลาดเนี่ย มันก็จะทำให้สภาพจิตใจของตัวเอกแย่ลงครับ และพอแย่ลงไปเรื่อยๆ ตัวเอกก็จะเริ่มเห็นภาพหลอน เห็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่ากำแพงเนี่ยมันหายใจได้ หรือว่าในบางภาคครับของ Amnesia เนี่ย มันอาจจะทำให้เราได้เห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงที่มันหลอนขึ้น ได้ยินเสียงฝีเท้าหรือว่าอะไรทำนองนั้นเลยครับ และผมคิดว่าในตัวเกม Bendy เนี่ยเขาน่าจะได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็นำระบบนี้มาใช้ แต่ว่าให้มันเข้ากับตัวเกม Bendy ให้มากขึ้น บางทีแล้วมันก็อาจจะทำให้ Bendy โผล่มาก็ได้อะไรแบบนั้นแหละครับ โดยทั้งหมดนี้ผมคาดเดาเฉยๆนะครับ ต้องรอดูเกมเต็มอีกทีนึง มันอาจจะเป็นจริงหรือว่าอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นจริงผมก็ถือว่าเดาถูกนะฮะ <laughs> นะครับผม โอเค ในช่วงสุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาดูรูป sneak peek กันดีกว่าครับว่า ในตัวเกมนี้เราจะได้พบเจอกับอะไรบ้างนะฮะ โดยรูปแรกก็คือรูปนี้เลยครับ ซึ่งก็เป็นรูปที่เฮนรี่นั้นต้องมาจัดการกับผมขอเรียกว่าวิญญาณอันดำมืดแล้วกันนะครับ เพราะว่าในคำอธิบายใต้คลิปของเกมนี้เนี่ยก็ทำการบอกชัดเจนเลยว่ามันจะมีเพียงแค่สัตว์ประหลาดที่ดำมืดครับที่อยู่ด้านล่างนี่ ดังนั้นก็น่าจะเป็นคนเหล่านี้นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเลือดสีแดงติดอยู่ตามตัวของสัตว์ประหลาดด้านหน้าของเราด้วย ผมคิดว่าในเกมนี้เนี่ยมันน่าจะมีความแบบ gore ครับ มีความเลือดสาดมากกว่านี้อย่างแน่นอน และถ้าหากคุณผู้ชมคนไหนที่อาจจะคิดว่าเกมนี้มันจะมีความเป็น DLC หรือเปล่า ทางมิดลี่ครับหรือว่าผู้พัฒนาเกมนี้เนี่ยเขาก็ทำการบอกอย่างชัดเจนเลยว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมเต็มครับที่มีเนื้อเรื่องอย่างชัดเจน ไม่ใช่ DLC ของ The Dark Revival แต่อย่างใดครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังไม่มีการใช้ Asset ซ้ำด้วยก็คือไม่มีการกลับไปยังพื้นที่เก่าอย่างแน่นอน มันจะเป็นพื้นที่ใหม่ล้วนๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นการหยิบยกเนื้อเรื่องจากภาค 2 มาแต่เดิมทีก็ตาม ซึ่งหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่ามันมีการเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่จริงๆเนี่ยมันก็คือรูปนี้เลยครับ มันเป็นรูปที่เฮนรี่เนี่ยกำลังใช้ขวานปัดป้องตัวเองอยู่ครับ ซึ่งมันเป็นระบบที่ตัวเกมทั้ง2ภาคก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยมีซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ เพราะว่าผมทำการบ่นมาตลอดว่าทั้ง2ภาคที่เราทำการเล่นมาก่อนหน้านี้เนี่ย ระบบการต่อสู้ที่เป็นแก่นสำคัญของตัวเกมนี้เนี่ย มันกลับทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก มันเป็นการตีแบบเฉยๆที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ แต่ว่าในตอนนี้ก็มีการปรับเข้ามาใหม่ครับ น่าจะทำให้ตัวเกมภาคนี้เนี่ยมีการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็ถึงเลือดถึงเนื้อมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ อันนี้ต้องรอดูกันได้เลยในด้านกราฟิกก็ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากครับ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบตัวเกมภาค 2 ตรงกราฟิกสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนจากภาคแรกไปพอสมควร เฉดสีที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะออกไปแนวสีส้มๆอะไรประมาณนั้น แต่ว่าในภาคนี้ครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่สายตาของเฮนรี่หรือเปล่า ที่ในตอนนี้เนี่ยมันจะกลับไปยังภาคแรกครับ ที่ภาพมันจะดูสีเหลืองๆหน่อย แล้วก็ลายเส้นเนี่ยมันจะดูเข้มกว่าเดิมมากๆเลย ซึ่งก็ถือว่าดีครับ แล้วก็ผมชอบแบบนี้มากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยมันก็จะมีความเป็น ambient ครับเล็กๆน้อยๆ มีหมอกควันอยู่รอบๆตัวทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันดูไม่เป็นใจให้กับเรามากขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้ขับความกลัวได้มากขึ้นตามไปด้วย และหลายๆคนถ้าพูดถึงเฮนรี่เนี่ยสิ่งที่เป็น iconic อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวเฮนรี่ก็คือขวานคู่ใจของเขาครับ แต่ว่ามันก็จะมีจุดหนึ่งที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ขวานเหมือนกัน แต่เราจะใช้ท่อแทนครับคือแบบนี้เลยนะฮะและแน่นอนครับในรอบนี้ศัตรูก็มีอาวุธเช่นเดียวกัน ซึ่งพอผมเห็นแบบนี้เนี่ยผมค่อนข้างคาดหวังพอสมควรนะครับว่าผมอยากจะให้เกมนี้เนี่ยมี combat การต่อสู้ที่ค่อนข้างจะจริงจังมากๆเลยก็คือมีการบล็อกมีการ parry อะไรประมาณนี้เลยครับอย่างน้อยให้ไม่ใช่เป็นการแค่ตีไปเฉยๆแล้วก็ให้มันตายไปอะไรประมาณนั้นอ่ะอย่างน้อยมีระบบ parry อ่ะจะดีมากเลยก็คือศัตรูตีมาปุ๊บเราปัดป้องได้ทันและพอมันเกิด stun หรือว่าชะงักเนี่ยเราก็กด F หรือว่าคลิกซ้ายเพื่อใช้ท่าพิเศษอะไรแบบนั้นนะครับอย่างน้อยก็น่าจะสนุกมากกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นเนาะเราใช้ท่อนะครับในตอนนี้แล้วขวานของเราหายไปไหนล่ะจำได้ไหมครับในตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าพวกเราออกมาจาก The Pit ได้ยังไงนั่นหมายถึงมันไม่ได้มีแค่เฮนรี่เพียงแค่คนเดียวครับแต่ว่ามันมีแซมมี่โรเลนออกมาด้วย และรูปสุดท้ายก็คือรูปแซมมี่ลอเรนนั่นแหละครับที่ด้านหลังของเขานั้นจะมีขวานวางไว้อยู่ผมยังคิดว่าในตอนนี้เขายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรอกครับและก็คงจะไม่มีทางเป็นเพื่อนกันอย่างแน่นอนแต่ว่าเราต้องทำการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้เราได้ขวานมาใช้นั่นเองครับและเผื่อใครกลัวว่าแซมมี่ลอเรนเนี่ยจะมาเป็นมีมเหมือนในภาคที่แล้วเนาะทางมิดลี่ก็ทำการยืนยันแล้วครับว่าแซมมี่ลอเรนจะเป็นตัวหลักๆเลยในเนื้อเรื่องของภาคนี้และเขาจะมีความหลอนเหมือนใน chapter 2ที่เราเล่นในตัวเกมภาคแรกเลยก็คือความหลอนความน่ากลัวของแซมมี่ลอเรนจะกลับมาให้เราได้ขนหัวลุกกันอย่างแน่นอนครับอันนี้ confirm ได้เลยและข้อมูลคร่าวๆทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเผื่อใครถามว่าตัวเกมนี้จะมาในช่วงไหนคือมีการ confirm ในหน้า Steam แล้วครับว่าตัวเกมภาคนี้จะมาในปีนี้ครับหรือว่า 2024 อย่างแน่นอนแต่ว่าจะมาในช่วงไหนอันนี้ยังไม่ทราบครับต้องรอดูกันอีกทีนึงซึ่งก็ถือว่าดีครับผ่านมาแค่2ปีเท่านั้นเราก็จะได้เล่นภาคใหม่แล้วไม่ต้องรอนานเหมือนกับตัวเกมภาคที่2แต่ว่าอันนี้ผมต้องย้ำไว้ก่อนว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะยังไปไม่ไกลสักเท่าไหร่นักคงอาจจะไม่ต้องคาดหวังมากว่าตัวเกมมันจะแบบเล่าเรื่องราวจักรวาลใหม่ไปเลยอะไรประมาณนั้นแหละครับพอสุดท้ายแล้วมันก็คือภาค 2.5 เนาะประมาณนี้ซึ่งถ้ามันมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือว่ามีตัวอย่างใหม่มาเลยเนี่ยผมก็จะมาวิเคราะห์และก็มาพูดถึงกันอีกในอนาคตละกันแต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม